สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่าย น้องภูผาครับผม ที่เป็นช้างตกงานนะครับผมมาจากอยุธยานะครับผม ได้มาอยู่บ้านแล้วสองเดือนเกือบสองเดือนแล้วครับนี่ ดูครับผม โอ้โหอันนี้ก็เป็นช้างสีดอนะครับผม ช้างสีดอ สีดอใหญ่ด้วยนะครับนี่ สวยงามนะครับนี่ช้างเชือกนี้นิสัย ก็ดีอยู่นะครับผม ก็ควรนี่ก็เคยเลี้ยงอยู่นะครับผมช้าง เชือกนี้ครับผม แต่ก่อนก็เป็นของควรเนกนะครับ โอ้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณ ห้าหกปีแล้วครับผมควรเนกเคยเลี้ยงน้อง ประมาณห้าหกปีครับผม ตอนนั้นยังเป็นเด็กเลยนะครับ ตอนนี้โตเป็นบ่าวแล้วนะครับผม ดูครับผมสวย ใหญ่ด้วยครับผมสูงใหญ่ นิสัยดีนะครับตอนอยู่กับคนนี้ครับผม เป็นช้างที่ผมชอบเชือกหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ใครจับก็ได้ครับตอนน้องอายุเจ็ดแปดปีครับผม โอ้โยนดินใส่ด้วยนะครับ หูใหญ่นะครับนี่ หูใหญ่หางลากดินเลยครับผม โยนใส่แล้วครับโอ้ตัวนี้ก็จะเป็น รถหญ้าของน้องนะครับนี่ หญ้าของน้อง ตอนนี้ไม่รู้ ชื่ออะไรนะครับตอนอยู่กับผมนี่ผมเรียกน้องภูผาครับผม โอ้แต่ควรได้ยินว่า ควรช้างของน้องภูผานี่บอกว่า เขาตกมันนะครับผมเนี่ยเขากำลังเริ่มมีอาการตกมันนะครับผม ดูครับผมขว้างดินใส่อย่างเดียวแล้วเป็นอาการของช้างตกมันนะครับ โอ้ โอ้โหโยนดินใส่ใหญ่เลยนะครับนี่ เอาออกหลักไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช้างตกมันครับผมเอาออกหลักไม่ได้ เอาไม่หลักไม่ได้ครับ เพราะควรเขาก็อยู่คนเดียวครับผม พี่ชายก็อยู่ต่างบ้านครับผม ดูพวงดินใส่ใหญ่เลยนะครับผม กินน้ำน้องก็กิน น้ำ ควรเขาตักให้นะครับ ก็ระมัดระวังกันอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นช้างที่ กำลังเริ่มตกมันครั้งแรกครับผมเลยดูอาการไม่ค่อยออกครับ โอ้ตอนอยู่กับควรเอกเนาะนิสัยดีดีครับผม ชอบมากเลยเชือกนี้ ใครไปเอากินน้ำไปเอากินหญ้าก็ได้ครับผม ผมเลี้ยง ก็ห้าหกปีแล้วครับน้อง เชือกนี้ ดูครับ หน้าใหญ่มากเลยนะครับหูก็ใหญ่ครับ เชือกนี้ครับผม โอ้ โห อาการน้องก็ตกมัน ก็ไม่ควรเขาบอกว่าเข้าใกล้ก็ไม่ได้นะครับผม โอ้โยนดินใส่เลยครับผมเพราะเป็นอาการของ ช้างตกมันครับผม สงสัยอยากกิน ก็หลายเดือนอยู่ครับ กว่าน้องจะหายตกมันครับผม หลายเดือนอยู่นะครับกว่าน้องจะหายตกมันนี่ ควรก็บอกว่าหลายเดือนอยู่ครับเพราะว่าเป็นช้างวัยรุ่นด้วยนะครับผม ช้างกำลังสิบห้าสิบ สิบสี่สิบห้าปีนะครับผม ตอนอยู่กับผม ก็ได้แปดปีครับผม ทัวร์แขกได้นะครับตอนอยู่กับควรเองนี่ก็เอาไป รับแห่งานได้แล้วครับผม โอ้มาวันนี้ใหญ่มากเลยครับนานๆได้เห็นทีครับผม ห่างกันห้าปีนี่จำควรได้ไม่รู้เนาะ จำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเป็นช้างเพศผู้ด้วยนะครับ เป็นช้างเพศผู้ด้วยนะครับผม ถ้าเป็นช้างเพศเมียนี่ก็ ก็จะจำกันได้นะครับแต่นี่ช้างเพศผู้ใหญ่ด้วยนะครับสูงใหญ่หนาเลย ดูหางนะครับผม โอ้โห นี่ควรก็ไปตัดหญ้าแล้วมั้งครับไม่เห็นนะครับผมควร โอ้รู้แล้วว่าน้อง เปลี่ยนเจ้าของน้องชื่ออะไรครับผมน้องคือ มนแคนครับผมน้องมนแคน โอ้เป็นน้องมนชื่อมน้องมนแคนนะครับผมตอนอยู่กับ ควรเนกนี้ชื่อน้องภูผาครับผม น้องคงปวดหัวนะครับนี่ เพราะว่าอาการเริ่มตกมันได้มา เป็นอาทิตย์แล้วครับผม ก็ออกหลักไม่ได้นะครับ น้องก็ออกหลักไม่ได้นะครับเพราะว่าตกมันควรไม่หัน ไม่กล้าเอาไปแล้วครับผม โอ้ครับผม ดูครับผมโอ้โห สวัสดีกินหญ้าขนาดตกมันยังรู้เลยนะครับนี่ แต่ เราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับนี่ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายใกล้นะครับ ถ่ายไกลมากเลย เพราะว่ากลัวเขาโดดใส่ครับผม ตอนน้องมาอยู่กับผมนี่ก็ โอ้ รับแห่งานได้สบายแล้วนะครับผม ดูครับผมสงสัย ควรเอกทิ้ง อาหารล่อล่อไว้นะครับผม กลัวทำใส่กวนเหมือนกันครับผม ครับผม ดูครับผม หูใหญ่โอ้โหงวงก็ใหญ่ด้วยนะครับหางลากดินเลยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องสีดอโพเงินด้วยนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากนะครับ